ค่ะ
ฝนครับ
ค่ะ
ตั้งแต่เขาหลอกลวงออนไลน์พวกแก๊งคอลเซ็นเตอร์นี่ โดนโทรมาหลอกลวงอยู่บ้างไหม
โดน โดนบ่อยแต่เป็นคนจิตแข็ง
โดนบ่อยเลยเหรอ แล้วเคยไม่เคยเสียเงินเสียทองเขาบ้างเลยเหรอ
เพราะ ไม่เคย
ไม่เคยหลวมนัวหลวมตัวเขาบ้าง
ไม่ไม่เป็นคนจิตแข็งมาก
เออ
<laughs> คือโทรเข้ามาปุ๊บประมาณประมาณไม่เกิน ฟังไม่เกินสามวินาทีอะ
แล้วทำไง
วางเลย
วางเลย
เสียเวลา
แล้วเขาโทรมาใหม่อีกไหม
ก็มีหลากหลายช่องทางทั้งเอ่อทาง
อืม
inbox ก็มีนะเขาเรียก message message ทางมือถือ
อืม ครับ
ตอนแรกก็เฮ้ย ได้บัตรน้ำมันพันหนึ่งเหรอ
อ่า
มาคิดไปคิดมา ไม่ใช่แล้วมั้งเขาไม่ได้ให้อะไรอะไรง่ายๆหรอกแบบนี้
อืม อืม
ก็เลยไม่คลิกเข้าไป
ก็เมื่อวานก็คุยกันน้องจิมมี่ไปว่าเวลาเราได้รับข้อมูลข่าวสารทางโทรศัพท์มือถือเนี่ยนะ
น้องจิมมี่ว่าไง <laughs> ค่ะ
โทรครับโทรเข้ามาก็ดีว่าเราโชคดีได้โน้นได้นี้ได้นั้นหรืออ้างว่าโทรมาจากส่วนราชการกระทรวงการคลังตำรวจบ้างอะไรบ้างนะครับอ้างว่าคุณทำโน้นทำนั้นผิดกฎหมาย
ค่ะ
นะครับหรือได้รับเมสเสจข้อความส่งลิงก์เข้ามาทางโทรศัพท์มือถือว่าคุณโชคดีหรือขู่คุณอะไรก็แล้วแต่และทำให้คุณกลัว
ค่ะ ค่ะ
นะครับมันทำให้คนรักทำให้คนกลัวทำให้คนโลภไอ้ที่มันหลอกกันได้เนี่ยนะโอ้โหถ้าคุณลงทุนกับเราอย่างนั้นอย่างนี้คุณจะได้วันละเท่านี้เท่านั้นนะอันนี้ทำให้คนโลภ
ค่ะ อืม ค่ะ
ทำให้คนรักก็เออนะชวนลงทุนแล้วก็จีบนะคุยกันผู้หญิงหลอกผู้ชายผู้ชายหลอกผู้หญิงถูกไหมทำให้รักแล้วหลงและสุดท้ายโอนเงินไปให้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
สามทำให้กลัว
ค่ะ
กลัวเนี่ยฝน
เอาเงินมา
เนี่ยบัตรประชาชนของคุณเนี่ยมีคนไปบอกว่าไปเปิดบัญชีหลอกลวงเขาว่า
ค่ะ
เออถ้าไม่อยากให้ถูกหลอกโน่นนี่นั่นนะต้องกดลิงก์ไปเดี๋ยวทำให้ บัญชีจะได้ไม่ถูกหลอกอีกนะ
ค่ะ
กลัวพอกลัวปั๊บก็เข้าทางโจร
ใช่
ทีนี้ ความเสียหายในช่วงปีที่แล้วเนี่ยที่มีการบันทึกไว้เนี่ยของสำนักงานตำรวจแห่งชาติร่วม สองหมื่น ล้าน
แย่โอ้โหสองหมื่นล้านเลยเหรอ
ตั้งแต่มีนาถึงสามสิบเอ็ดธันวาคมปีที่แล้วนะ
มีแค่ยังไม่ถึงปีนะ
สองหมื่นล้านใช่
โอ้โห
สองหมื่นล้านนะ
ค่ะ
นะครับแล้วมีคนที่ไม่ไปแจ้งความอีกแหละเล็กๆน้อยๆอ่ะนะสองร้อยสามร้อยห้าร้อยพันหนึ่งเฮ้ยไม่ไปแจ้งหรอกเดี๋ยวมัน
อืม เยอะอ่ะ
เออผมว่าไม่ต่ำกว่า
อืม
สองหมื่น ล้านแล้วก็อาจจะกี่หมื่นล้านนะก็ไม่รู้แหละแต่เยอะแน่นอนเยอะกว่าตัวเลขที่ตำรวจมี
ใช่ ค่ะ
ทีนี้พอเกิดปัญหาเกิดขึ้นบางคนหมดเนื้อหมดตัว
อืม
บางคนฆ่าตัวตายเมื่อถูกหลอก
หลายคดีเราได้ยินมา
นะมีคนฆ่าตัวตาย
อืม
นะครับอย่างเด็กใช่ไหม
ใช่ใช่เขาเอาเงินของที่บ้านน่ะเนาะแล้วก็หวังว่าจะไปต่อยอดแล้วก็สุดท้าย
อ่าเด็กที่นนทบุรีเนาะ อืม ครับบางทีเกิดความขัดแย้งทะเลาะกันในบ้านบอกเฮ้ยมึงไปให้เขาหลอกได้ยังไงผัวเมียทะเลาะกันอีก
ใช
เอ่อแล้วพอถูกหลอกปั๊บก็ไม่บอกใครกันทีเนี้ยนะเดี๋ยวจะถูกต่อว่าต่อขานจะถูกด่า
ค่ะ
ถูกตำหนิก็เลยไม่บอกใครแม้ก็เพื่อนก็ไม่บอกก็เข้าทางโจรไปหมดความก็ไม่แจ้งทีเนี้ย
อืม
ก็เป็นปัญหาพวกนี้มันก็เข้าทางโจรหมดเลย
ใช่
ทีนี้ถามว่าแล้วเราไม่คิดจะแก้ไขอะไรกันเลยกันหรือตำรวจก็ตามโจรไม่ทันโจรโจรเนี่ยมันก้าวหน้าตำรวจไปไม่รู้กี่ก้าวนะครับไม่ใช่ก้าวเดียวไม่รู้กี่ก้าวตามกันไม่ทันจะทำยังไงที่สุดแล้วรัฐบาลก็ได้ออกพระราชกำหนด
หน่วยงานที่เกี่ยวข้อง ค่ะ
ป้องกันและปราบปราม อาชญากรรมทางเทคโนโลยีนะครับออกมามีผลบังคับใช้แล้วในวันนี้ครับวันที่สิบเจ็ด
วันนี้วันแรกเลยเหรอคะ
นะวันนี้มีผลบังคับใช้วันนี้เป็นวันแรกครับคุณผู้ชมครับ
ชื่อว่ามาตรการป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
กฎหมายป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีกฎหมายฉบับนี้เนี่ยเอาเนื้อหาสาระเลยกลับมาที่เราเอามาให้ดูภาพขาวๆก็มองไม่เห็นนะนะนะครับแต่ว่าทีมงานไปไปดูคลิปไปดูไปดูเพจตรงนี้ก่อนนะฮะเพื่อให้เป็นข้อมูลกับคุณผู้ชมก่อนว่ารู้ทันโจรออนไลน์อ่ะทีมงานเอาขึ้นนี้ขึ้นนี่นี่นี่นะครับ อ้างเป็นเจ้าหน้าที่รัฐหลอกให้กลัวเจ้าหน้าที่ต่อสายกันเป็นทอดทอดหลายหน่วยงาน
อันนี้เป็นมุกของเขานะที่แก๊งคอลเซ็นเตอร์จะใช้ดูดเงินน่ะ
เป็นมุกเป็นมุก ชวนคุยหลอกลวงถามข้อมูลส่วนตัว
ค่ะ
นะครับส่งเอกสารราชการปลอมไปให้
ค่ะ
ส่งลิงก์ให้กดเข้าไปตรวจสอบข้อมูลนะครับข่มขู่เหยื่อ นะครับวางอย่าห้ามวางสายนะอย่าบอกใครนะอยู่คนเดียวนะอย่าพูดให้ใครฟังนะเรากำลังบันทึกเทปนะ
อย่า อ่าอย่าปรึกษาใคร ค่ะ
เอออะไรเงี้ยขู่ตกใจใหญ่เลย แล้วก็หลอกให้โอนเงินให้โดยตรง
อืม
นะครับ
ก็คือขอรหัส โอ ที พี เป็นรหัสที่เข้ามือถือเราเนี่ยแหละแต่เราไปบอกเขา
อ่า ครับ
ใช่ไหม
อันนี้คือรูปแบบที่เขาหลอกลวงนะ
ใช
ทีนี้อุ่บายที่มาแรงที่สุดห้าอุบายล่าสุดที่ตำรวจสอทป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเนี่ยนะครับเขาก็บอกหนึ่ง
ค่ะ หลอกลวงซื้อขายสินค้าขายของทางออนไลน์สินค้าไม่ตรงปกโอนเงินให้แต่ไม่ส่งของ
อันที่หนึ่งนะสอง
หลอกลวงให้โอนเงินเพื่อหารายได้จากกิจกรรมชวนทำกิจกรรมและอ้างหาเงินง่ายๆเช่นดู YouTube TikTok นะคะแล้วก็แยกเลยคะแยกลูกปัดเหรอคะแพ็คของอแต่ต้องโอนเงินลงทุนหรือจ่ายค่าสมัครก่อนนะ
แพ็คสบู่แพ็คสบู่
อ๋อแพ็คใช่ไหม
แพ็คสบู่แพ็คของให้ทำงานเลยได้เงินเท่านั้นเท่านี้จริงๆขี้ฮกทางเพหลอกลวง
อื มอืม ขี่ฮกเบเบ้นะ
เอ
หลอกลวงทางโทรศัพท์อีกช่องทางที่สามเนี่ยต่อสายเป็นทอดๆเลยนะเป็นขบวนการแก๊งคอลเซ็นเตอร์โทรมาหลอกให้กลัวหูเช่นมีพัสดุตกค้างนะพัวพันฟอกเงินผิดกฎหมายค้างภาษีขอตรวจสอบเงินในบัญชี
อ อืม
อ่าช่องทางถัดไปหลอกให้กู้เงินแต่ไม่ได้เงิน
ครับ
ให้กู้เงินง่ายได้เงินเร็วหลอกให้ลงทะเบียนกรอกข้อมูลส่วนตัวให้ง่ายแล้วก็มีค่าธรรมเนียมนะ
ครับ
ส่วนอันที่ห้าเนี่ยหลอกเป็นบุคคลอื่นเพื่อยืมเงิน ปลอมไลน์ปลอมเฟซปลอมเสียงเป็นคนในครอบครัวคนสนิทอ้างเดือดร้อนขอยืมเงิน
ครับโทรไปหาฝน
พี่เคยเจอไหมเนี่ยพี่เคยเจอนี่
อ่าเนี่ยโทรไปหาฝนโทรมาหาหนอมโทรไปหาฝน
ค่ะ
อ่าอ่าสวัสดีครับจำผมได้ไหมครับ
อ๋อ ใครนะคะ
เออจำไม่ได้เหรอ
ชื่อ
เราเอง
เสียงคุ้นๆน่ะเราไหนน่ะ
เพื่อนเราเอง
ชื่ออะไรน่ะ
เอ
คุ้นๆเหมือนเพื่อนเราเหมือนกันนะ
อ เธอก็ต้องบอกมาสักชื่อสิปองหรือเปล่าปองหรือเปล่าเออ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 ใช่ใช่ใช่
อ่ะอ่ะป๋องไหมป๋อง เอาป๋องเหรอ อ๋อไม่เจอกันนานเลยนะ
อืมอะไรอย่างเงี้ยนะ เข้าทางเลยพอวันรุ่งเช้ามันก็โทรมายืมตังค์ว่ามันอยู่ที่ร้านใดร้านหนึ่งให้โอนไปให้ทางร้านซึ่งร้านนั้นก็เป็นบัญชีม้าไม่ใช่บัญชีไอ้ป๋องที่เราคิดว่ามันเป็นไอ้ป๋อง
อืม
มันเป็นไอ้หมาที่ไหนก็ไม่รู้มันหลอกลวงเรานี่โดนมากระตัวนะบอกให้โอนไปให้ร้านค้าวัสดุที่สมุทรปราการนะ
อ๋อเพื่อนพี่ไง พี่ไม่ได้โอนพี่โทรไปหาคนนั้นอีกทีหนึ่ง
เดินก็หลังจากนั้นก็มันแปลกๆนะ
ทำแม่งทำแม่งอ่ะ
เออทำไมไม่โอนบัญชีคุณบอกบัญชีผมโอนไม่ได้บัญชีผมถูกอายัดอ้าวถูกอายัดแล้วคุณบอกว่าเดี๋ยวถ้าผมโอนให้คุณแล้วบอกบ่ายสองเดี๋ยวคุณจะโอนคืนมาให้ผมนะผมเดี๋ยวโอนให้บัญชีคุณดีกว่าถ้าไม่บัญชีคุณผมไม่โอนนะเอ
<laughs>
อต้องคือไม่ใช่ว่ารู้ทันมันนะแต่ว่าทักไปทักมาปั๊บทำให้เราเกิดข้อสงสัยเกิดขึ้น
เอะใจ อือฮะ
เพราะฉะนั้นเวลาได้ข้อมูลแบบนี้ขึ้นมาจากการบอกเล่าจากไลน์จากเฟซจากโลกโซเชียลจากโทรศัพท์มือถือจากคนโทรเข้ามาก็ดี ให้ตั้งเครื่องหมายคำถามเสียก่อนว่าจริงไหม
ค่ะ
ใช่หรือเปล่า ลูกหรือเปล่าที่โทรมาเนี่ยหลานหรือเปล่าที่โทรมายืมตังเนี่ยนะครับมันอาจจะเป็นมิจฉาชีพก็ได้อย่าเพิ่งโอนอย่าเพิ่งไปแตะต้องอย่าเพิ่งไปทำอะไรทั้งนั้น
ค่ะ
ถ้าตัวจริงเสียงจริงถ้าเป็นลูกเป็นหลานของเราจริงๆเดี๋ยวเขาติดต่อมาใหม่ติดต่อมาใหม่บอกให้คุยกับพ่อกับแม่โน่นน่ะนะครับ ทีนี้กฎหมายที่ออกมาวันนี้เนี่ยมันมีสาระสำคัญอย่างไร
คือ ค่ะ
นะครับเข้าประเด็นสาระสำคัญนะคุณผู้ชมนะ
ค่ะ
กฎหมายฉบับนี้เนี่ยก็คือกฎหมายป้องกันและปราบปรามอาชญากรรมทางเทคโนโลยี
อ่าชัดเจน
ทีนี้มันต้องให้ความหมายคำว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีเสียก่อนน้องฝนครับ
ค่ะ
นะเราจะได้รู้ว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีที่เข้าข่ายตามกฎหมายฉบับนี้เนี่ยมันคืออะไร
การกระทำหรือพยายามกระทำผิดตามกฎหมายว่าด้วยการกระทำความผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์เพื่อฉ้อโกงกรรโชก
แป๊บเดียวนะแป๊บเดียวนะ
ค่ะ
การกระทำความผิดที่เกี่ยวกับอะไร
เอ่อการกระทำผิดเกี่ยวกับคอมพิวเตอร์
นี่แหละครับใส่ดอกจันตรงนี้ครับ กฎหมายฉบับนี้เนี่ยนัยยะสำคัญมันเป็นการกระทำความผิดที่เกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์ เนี่ยหน้าผมเนี่ยโน้ตบุ๊กเนี่ยนี่ก็คอมพิวเตอร์คอมพิวเตอร์ตั้งโต๊ะก็คอมพิวเตอร์มือถือนี่ก็คอมพิวเตอร์ครับ
ใช่
ผ่านไลน์ผ่านผ่านอินสตาแกรมทวิตเตอร์ผ่านอะไรต่างๆ TikTok อะไรต่างๆเหล่านี้เนี่ยนี่คือคอมพิวเตอร์ทั้งนั้น ถ้าการหลอกลวงฉ้อโกงกรรโชกให้ได้มาซึ่งทรัพย์และทำให้เราได้รับความเสียหายและข้อมูลเหล่านั้นมันมาทางคอมพิวเตอร์
หรือมาทางออนไลน์นั่นแหละ
หรือมาทางออนไลน์เนี่ยนะ
ค่ะ
เข้าข่ายความผิดตามกฎหมายฉบับนี้
อืม
ไม่ใช่คนมาหลอกเราเดินมาที่บ้าน มาหลอกเอาตังเราแล้วก็หนีไป
ค่ะ ค่ะ
ไม่เป็นคอมพิวเตอร์นะครับ
ไม่ใช
ไม่เป็นกฎหมายฉบับนี้นะครับไอ้นี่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 คือนัยยะสำคัญนะ
่ ค่ะ
นี่คือคำว่าอาชญากรรมทางเทคโนโลยีต้องเกี่ยวข้องกับคอมพิวเตอร์เพื่ออะไรครับเพื่อฉ้อโกงกรรโชกหรือรีดเอาทรัพย์หรือโดยประการที่น่าจะทำให้บุคคลเสียหายหรือทำผิดฐานฉ้อโกงกรรโชกโดยใช้ระบบคอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือ
อ๋อ ชัดเจน อืม
เออเนี่ยต้องใช้คอมพิวเตอร์เป็นเครื่องมือนะมือถือคอมพิวเตอร์ทั้งได้ได้หมดนะครับ ทีนี้มันมีประเด็นเรื่องของธนาคารผู้ที่เกี่ยวข้องกับการโอนเงินเนี่ยก็คือธนาคารกับผู้ประกอบธุรกิจว่าด้วยการชำระเงิน
ค่ะ
เดี๋ยวนี้มันมีนั่นน่ะไอ้เงินที่มันไม่ผ่านธนาคารน่ะไอ้เงินเขาเรียกเงินอะไรอ่ะ เงินดิจิตอลน่ะ
อืม
แล้วก็ไอ้ True Wallet True Money อะไรพวกนี้นึกไหมเออผ่านระบบนั้น
อ่าผ่านระบบนั้นก็คือเราไปฝากเงินผ่านระบบนั้นนะเพื่อจ่ายตังค์ได้ง่าย
อันนี้ตีความว่าเป็นผู้ประกอบการนะ
ค่ะ
ถูกไหมเขาไม่ได้เป็นธนาคารนะ
ค่ะ ใช่
เออเขาเป็นระบบเงินของเขาที่เขาทำกันขึ้นมาเองนะ
ใช
แล้วเดี๋ยว่ นี้มันหลอกหลอกลวงผ่าน True Money อะไรนี่ก็มีก็เยอะนะ
เนี่ย True Money Wallet นะ
เออ
ระบบผ่านอย่างนี้นะแล้วเขาจะให้กดรหัสผ่านก่อนแล้วในนั้นเราจะมีเงิน
ใช่ไหม เออเนี่ย เพราะงั้นมันจะตีความว่าหนึ่งก็คือสถาบันการเงินหรือธนาคารนะครับปัจจุบันมี
ค่ะ
สิบสี่ สิบห้า แห่ง
ค่ะ
สองก็คือผู้ประกอบการอันนี้ที่ผมให้คำนิยามให้คุณผู้ชมได้เข้าใจนะครับ ทีนี้กฎหมายบอกว่ากรณีมีเหตุอันควรสงสัยนี่ประเด็นการแรกเลย กรณีมีเหตุอันควรสงสัยให้ธนาคารหรือสถาบันการเงินหรือผู้ประกอบการเนี่ยนะครับเป็นผู้เปิดเผยข้อมูลเขาพบเลยว่าเนี่ยมีการโอนทำธุรกรรมผ่านระบบธนาคารผู้ประกอบการของเขาเขาเห็นและผิดปกติ
อืม อ๋อ ค่ะ ค่ะ
พอเขาเห็นผิดปกติปั๊บนี่เขาสามารถเปิดเผยข้อมูลให้กับเครือข่ายในสถาบันต่างๆเนี่ยนะได้รับรู้
อืม อืม
ได้รับรู้ไปด้วยกันนะครับ ซึ่ง การส่งข้อมูลนี้เนี่ยก็ให้ส่งต่อกันเป็นทอดๆนะครับแล้วก็ให้ผู้สั่งการดำเนินการภายในระยะเวลาที่กำหนด
ค่ะ
นะฮะ เพราะฉะนั้น ธนาคารเนี่ยสามารถตรวจสอบและพบการโอนเงินการทำธุรกรรมที่ผิดด้วยตัวเอง
อืม
เมื่อพบเองสามารถอายัดได้เปิดเผยข้อมูลธนาคารผมผิดปกติแล้วโอนไปธนาคารฝนก็แจ้งธนาคารฝนให้ข้อมูลกับธนาคารฝนธนาคารฝนรับแจ้งปั๊บก็
อายัด
อายัด นะครับโดยการเราผมทราบปั๊บผมเปิดเผยข้อมูลเปิดเผยไม่เป็นความลับไม่ผิดกฎหมายนี่กฎหมายฉบับนี้ให้เปิดเผยข้อมูลได้บอกฝนได้
อ๋อ ค่ะ
ในระบบสถาบันการเงินและก็ผู้ประกอบการที่เกี่ยวข้องกับธุรกิจที่เกี่ยวกับการชำระเงิน
ค่ะ ค่ะ
พอเรารับทราบเสร็จปั๊บต้องแจ้งให้เจ้าหน้าที่ตำรวจ นะครับเกี่ยวกับปปงแจ้งปปงแจ้งตำรวจแจ้งปปงแจ้ง
อืม ค่ะ แจ้ง
ดี เอสไอ
แล้วก็แจ้งธนาคารปลายทางด้วย
ไอ้คืนนี้สถาบันการเงินเนี่ยอันนี้เราพูดในสถาบันการเงินกับผู้ประกอบการนะพอเขาพบปั๊บเขาอายัดเขาเปิดเผยเปิดเผยเสร็จปั๊บก็ไปแจ้งปปภปปง
ค่ะ ปปง
แจ้งตำรวจ
ค่ะ
แจ้ง ดี เอส ไอ เพื่อให้ดำเนินการต่อไป
อ่า ค่ะ
นึกออกไหมพบการกระทำที่ไม่ชอบอาจจะมีการฟอกเงินโน่นนี่นั่นเนี่ยอันนี้ก็ต้องแจ้ง
นึกออก ค่ะ
นะครับกับสอง ถ้าเราเป็นประชาชนผู้เสียหาย
ค่ะทำยังไงคะ
ผู้เสียหายถูกหลอกแล้วรู้ว่าถูกหลอกแล้วมิจฉาชีพโทรมาหลอกแล้วโอนเงินให้มันไปแล้วหรือมันกดลิงก์ดูดเงินจากบัญชีเราไปแล้ว
อืม ทำไงอ่ะ
เราก็ต้องมาดูก่อนว่า บัญชีที่มันดูดไปจากของเราไปเข้าบัญชีธนาคารอะไรสมมติผมเนี่ยอยู่ธนาคารธกส
อ๋อ ค่ะ
แต่มันดูดของผมก็ไปธนาคารออมสินผมต้องติดต่อธนาคารออมสินนะ
อ่า ค่ะ
ก็คือธนาคารที่มันมันดูดของเราไปอ่ะ
ค่ะ
แต่ติดต่อของเราก็ได้แต่ว่าของเราก็ต้องติดต่อออมสินแต่ของเราโดยตรงเลยว่ามันดูดไปเข้าธนาคารออมสินนะติดต่อออมสินเลย
อืม ค่ะ ค่ะ
เนี่ยเบอร์โทรที่ขึ้นหน้าจอคุณผู้ชมใช้มือถือถ่ายเอาไว้นะ
อืม
แล้วก็ อย่าลบภาพจากมือถือเลยเพราะฉุกเฉินเร่งด่วนจำเป็นขึ้นมาโทรได้ยี่สิบสี่ชั่วโมงแล้วผมลองแล้ว
โอ
นะค้รับเจ้าหน้าที่เขารับสายตลอดยี่สิบสี่ชั่วโมงแต่เดิมเนี่ยพอเราถูกหลอกเสร็จปั๊บรู้ตัวว่าถูกหลอกแล้ว นะครับหรือมั่นใจว่าถูกโกงแล้ว
ค่ะ
นะครับเราโทรไปแจ้งอายัดบัญชีเนี่ยธนาคารเขาไม่อายัดให้
อืม
ธนาคารอ้างว่าไม่มีอำนาจเพราะฉะนั้นเงินจากธนาคารของเราก็ถูกหลอกไปธนาคารที่มันดูดเราไปหรือเราโอนให้ไปแล้วมันก็ไปต่อไปต่อไปต่อไปสามไปสี่ไปห้าแล้วไปเลย
อืม
เพราะฉะนั้นต่อไปนี้พอเราถูกหลอกเสร็จปั๊บเราโทรไปที่เบอร์โทรศัพท์ธนาคารของเราก็ดีหรือธนาคารปลายทางที่มันดูดเงินของเราไปก็ดี
ที่โดนดูดไป อืม
ก็โทรไปปั๊บเจ้าหน้าที่ธนาคารบันทึกเรื่องทั้งหมด เอาไว้ลงวันที่ลงลายมือชื่อของเจ้าหน้าที่ธนาคารที่รับบันทึกข้อมูลเนี่ยนะแล้วอายัดบัญชีได้เลย
โอ
อายัดบัญชีได้เลยครับ
้
อายัดบัญชีได้เลยทันที แต่มีข้อแม้ต่อไปว่าพอเราแจ้งเขาเสร็จปั๊บเนี่ยนะเราผู้แจ้งเนี่ยนะเราผู้เสียหายและแจ้งแล้วเนี่ยและธนาคารอายัดให้ทันทีแล้วเนี่ยนะ
ค่ะ
พอเขาอายัดเสร็จปั๊บเขาต้องเปิดเผยข้อมูลต่อนะกระบวนการนะ
อืม
ธนาคารที่เรารับแจ้งรับแจ้งจากเราปั๊บก็บอกธนาคารฝนบอกไปต่อไปเลยบอกกันต่อเป็นทอดๆ
ค่ะ ค่ะ
ถูกไหม
ค่ะ
แล้วก็รายงานให้กับเจ้าหน้าที่ตำรวจ ดี เอส ไอ ปปงได้ทราบต่อไปด้วยเหมือนกัน
เอาง่ายๆว่ารายงาน
กระบวนการมันจะเป็นอย่างนี้
ธนาคารทุกเครือข่ายเลยที่มีข้อมูล
พอพอผมแจ้งปั๊บรู้แล้วว่าความเสียหายมาแล้วหนึ่งพบเองพบเองปั๊บแจ้งเอง
อ๋อ
สองมีผู้เสียหายแจ้งแจ้งเสร็จปั๊บคุณก็บอกต่อไปตามกระบวนการเหมือนกัน
อืม
แล้วมีข้อแม้ว่าถ้าเราไปแจ้งเองธนาคารอายัดบัญชีให้เรียบร้อยเราก็รีบไปแจ้งความ
อื
รีบไปแจ้งความภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงคือสามวัน
ม สามวันสามวัน
อันนี้ต้องแจ้งและการแจ้งความตรงนี้เนี่ยจะแจ้งโดยไปที่โรงพักก็ได้
หรือ
จะแจ้งผ่านออนไลน์ก็ได้
ค่ะ
นะแจ้งทางอิเล็กทรอนิกส์ออนไลน์เนี่ยโทรไปหนึ่งสี่สี่หนึ่งตำรวจสอทนี้ก็ได้เข้าเว็บไซต์ ดับเบิลยู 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 ดอท ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นี้ก็ได้เท่ากับเป็นการแจ้งความแล้วเช่นเดียวกัน
เหมือนกับไปแจ้งที่สถานที่สนเนี่ยแหละ
ใช่ไม่จำเป็นต้องวิ่งไปโรงพักแจ้งออนไลน์ได้เกิดยี่สิบสี่ชั่วโมงเกิดตอนเที่ยงคืนถูกหลอกตอนเที่ยงคืน
ค่ะ แจ้งเลย
แจ้งออนไลน์เลย
อืม
นะครับ ไทยโพลิสออนไลน์ ดอท คอม นี่นะแจ้งเลยครับ
ค่ะ ค่ะ
อันนี้ แต่ว่าก่อนแจ้งตำรวจเนี่ยแจ้งธนาคารก่อน เนื้อออกไหมพอรู้ว่าปั๊บโดนหลอกแล้วตอนนี้ตีหนึ่งเลยนั่งอยู่ร้านเหล้า
อืม อ๋อ
ตีหนึ่งโดนหลอก
อ๋อ
นะครับผ่านระบบคอมพิวเตอร์เนี่ยนะโทรไปที่ธนาคารธนาคารแจ้งธนาคารเสร็จปั๊บหลังจากนั้นมาแจ้งตำรวจเขาให้เวลาเจ็ดสิบสองชั่วโมง
ค่ะ
จะไปโรงพักเองหรือ
ไทยโพลิสก็ได้
จะ จะทางโทรศัพท์
ออนไลน์ก็ได้
แจ้งทางโทรศัพท์ก็ได้ทางสื่ออิเล็กทรอนิกส์ต่างๆก็ได้ถือเป็นการแจ้งความแต่ต้องแจ้งภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงแต่ถ้าไม่ไปแจ้งเนี่ย ต่อมาเขายกเลิกนะอาการอายัดนะ
อืม
อ่า
คือที่สำคัญเนี่ยนอกเหนือจากแจ้งธนาคาร
แล้วพอไปแจ้งแล้วนะมีเงื่อนไขต่อไปนะพอประชาชนไปแจ้งแล้วเนี่ยแจ้งผ่านออนไลน์แจ้งทางโทรศัพท์หรือไปแจ้งที่โรงพักตำรวจต้องรับแจ้งแล้วดำเนินการเสียภายในเจ็ดวัน
ค่ะ ถ้าไม่ดำเนินการ
ถ้าไม่ดำเนินการภายในเจ็ดวันตำรวจมีปัญหานะ
อืม
ธนาคารก็ต้องเพิกถอนการอายัดนะเพราะตำรวจ
อืม
ก็ต้องทำได้ภายในเจ็ดวันแล้วแล้ว ตำรวจพอสอบเสร็จปั๊บเนี่ยว่าพบการกระทำความผิดก็ต้องแจ้งให้สถาบันการเงินการทราบอายัดต่อไปเลย
อืม
ยาวๆแต่ถ้าไปตรวจสอบแล้วไม่พบการกระทำความผิดก็แจ้งธนาคารเหมือนกันเพิกถอนการอายัด
ค่ะ
โอเคหนึ่งไม่แจ้งเขาระงับให้ก่อน
อืม
นะครับเสร็จปั๊บไปแจ้งความ
ค่ะ
ตำรวจดำเนินการสอบสวนภายในเจ็ดวันพบการกระทำความผิดอายัดยาวเลย
อืม
นะครับไม่พบการกระทำความผิดก็ยกเลิกการอายัดโอเคไหมเพื่อไม่เกิดความเสียกับเจ้าของบัญชี
ค่ะ ค่ะ
เพราะนี่คือกระบวนการเป็นอย่างนี้ เพราะกฎหมายฉบับนี้ทำให้เราผู้เสียหายหนึ่งขอขอเริ่มต้นนะหนึ่งทำให้ธนาคารนะครับที่ตรวจพบการทำธุรกรรมที่ดูและเป็นที่ต้องสงสัย
อ่า
ว่าจะมีการหลอกลวงกันเกิดขึ้นกันเนี่ยทำให้มีผู้ได้รับความเสียธนาคารเอาข้อมูลนั้นไปบอกกล่าวเปิดเผยข้อมูลกันได้ไม่ผิดกฎหมายแล้วก็อายัดบัญชีได้เองเสร็จปั๊บแจ้งตำรวจแจ้ง
เออ
ดี เอส ไอ แจ้งปปงเรื่องการฟอกเงินให้ไปดำเนินการต่อในกระบวนการของกฎหมายสองประชาชนเรา
ค่ะ
รู้ตัวปั๊บว่าถูกหลอกถูกหลอกปั๊บก็ติดต่อธนาคารตามสายด่วนยี่สิบสี่ชั่วโมงแจ้งเจ้าหน้าที่ธนาคารเสร็จธนาคารอายัดบัญชีให้เลย
อืม
อายัดเสร็จปั๊บเราก็ไปแจ้งความกับตำรวจภายในเจ็ดสิบสองชั่วโมงวิ่งไปที่โรงพักโทรศัพท์ไปเองเข้าไปทางเว็บไซต์ออนไลน์แจ้งความก็ถือว่าเป็นการแจ้งความที่ชอบด้วยกฎหมายฉบับนี้
อืม คุณเล็กจากในไลน์เขาบอกว่าอะไรรู้ไหมพี่ถนอม
อย่าเพิ่งถามคุณเล็กคุณเล็กฟังให้จบก่อนนี่
<laughs> อ่าได้ได้เชิญเชิญเชิญ
ประการที่สำคัญทีนี้ครับ
ค่ะ
ประการสำคัญของกฎหมายฉบับนี้ก็คือว่าไอ้ประเภทคนที่ไปเปิดบัญชีแล้วขายบัญชีตัวเองที่เรียกว่าเป็นบัญชีม้า
อ่า
ผมถูกฝนมาชักชวนบอกพี่น้องไปเปิดบัญชีให้หนูหน่อยหนูให้ห้าร้อย
อืม
ให้สามร้อยให้พันหนึ่งจริงเหรอ
เออ
งั้นไปเปิดสักสามบัญชีนะ
ได้พันห้า
ก็ อ่าได้พันห้า
โอ้โหเยอะ
ก็ไปเปิดบัญชีแล้วก็มาขายให้กับฝน
ค่ะ โอ้โห
ถ้าเปิดบัญชีแล้วขายบัญชีม้าให้เขาเอาไปใช้แล้วหลอกลวงกันโชคทรัพย์เนี่ยนะฉ้อโกงเขาเนี่ยนะไม่ใช่เพื่อประโยชน์ของตนในการเปิดบัญชีเนี่ยนะคนเปิดบัญชีธนาคารไม่มีความผิดเปิดเพื่อตนแต่ถ้าเปิดเพื่อให้คนอื่นไปใช้หลอกลวงคนอื่นนี่เปิดอันนี้ถือว่าผิดกฎหมายตามกฎหมายฉบับนี้
ผิดไหม ค่ะ เราผิด
เพราะฉะนั้นเราจะมีความผิดจำคุกไม่เกินสามปี
อือหือ
หรือปรับไม่เกินสามแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
อ่าฮะมีโทษแล้วนะ
และถ้าบัญชีเดียวนั้นเนี่ยที่คุณที่คุณเปิดให้เขาไปใช้แล้วมันไปหลอกคนทั้งสิบคน
ค่ะ
สิบคนเจอก็สิบกรรมกรรมละสามปีกี่ปี
โอ้สามสิบปีเหรอ
สามสิบปี
อ๋อคิดเป็นคดีคดีไปเลย
และถ้าเป็นเงินปรับสามแสนเต็มอ่ะสิบกรรมกรรมละสามแสนกี่ล้าน
เท่าไหร่อ่ะสามสิบล้านเหรอสามล้านปะ
สามเออ ไม่ถึงอ่ะเก้าเท่าไหร่ เนี่ยเห็นไหม
สามล้าน
อืมสามล้านนะ
อืมสามล้าน
เออเนี่ยคุณผู้ชมเห็นไหม
อ่า
เปิดบัญชีม้าแล้วเอาไปให้เขาไปหลอกคนอื่นเขา จับได้มีความผิดติดคุก ไม่น้อยกว่าสามปี
ค่ะ
หรือปรับไม่เกินสามแสนบาทหรือทั้งจำทั้งปรับ
ทั้งจำทั้งปรับ ใช่
กับอีกกรณีหนึ่ง
กรณีไหนคะ
ผมเป็นประเภทหัวหน้าแก๊งนะ
แก๊งอะไรคะ
ไปซื้อไปซื้อจากใครไม่ได้เลยบัญชีม้าโพสต์เฟซบุ๊กเลย ส่งลิงก์ไลน์ส่งแชทเลยประกาศลงโฆษณาขายข่าวประชาสัมพันธ์ใครมีบัญชีมาขายผมผมให้บัญชีละสองพัน
โอ้ย เออ เออกระเลิกขนาดนั้นเลย
เอ อซึ่งมัน
ทำได้ขนาดนั้นเลย
มันทำขนาดนี้
โอ้โห
ไอ้คนที่อยู่ที่บ้านไม่มีตังกินข้าวก็เห็นเขาขายบัญชีเอาขายเลย
โอ้โห
ประกาศประชาสัมพันธ์ขายข่าวประชาสัมพันธ์ออกไปอย่างนี้คนที่ทำอย่างนี้ให้ได้มาซึ่งบัญชีและไปหลอกลวงคนอื่นเขาเนี่ยนะ
ผิดยังไงคะ
มีความผิดจำคุกตั้งแต่สองถึงห้าปี
อืม
หรือปรับ จำคุกสองถึงห้าปีหรือปรับไม่เกิน สองแสน ถึง ห้าแสน บาท
ทำไมเป็น
หรือทั้งจำทั้งปรับ
อ่า อืม
สองถึงห้าปีปรับสองถึงห้าแสน
ทำไมตัวเลขมันเป็นแรงแบบนี้
อ่านี่นี่ก็ก็ก็แล้วแต่ศาลน่ะดุลพินิจอ่ะนะครับอันนี้ไอ้ได้มาซึ่งบัญชีม้า
อ่า ค่ะ
เห็นไหม
ค่ะ
เพราะฉะนั้นอย่าไปทำโดยเด็ดขาดนะครับไปเปิดบัญชีม้าและเอาไปขายนะครับหรือว่าใครที่ขายข่าวและได้มาซึ่งบัญชีม้าอันนี้แหละครับก็จะเป็นความผิดตามกฎหมายที่ต้องเรียนคุณผู้ชมนะครับว่ากฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้แล้วพอมีผลบังคับใช้แล้วเนี่ยเราก็เชื่อว่ามันจะทำให้ มันจะทำให้
แก้ปัญหา
แก้ปัญหาพวกบัญชีม้าคือไอ้คนหลอกเนี่ยผมจะหลอกฝนเนี่ยผมจะเอาเงินเอาบัญชีผมไปหลอกฝนไหม
อืมอืมอืม
ฝนก็ต้องรู้สิว่าถนอมเพราะถนอมว่าจะถูกดำเนินคดีก็ต้องเอาบัญชีใครก็ไม่รู้อะ
ใช่ก็เป็นก็เป็นชื่อพี่อ่ะ เป็นนอมินีอ่ะ
แล้วก็โอนต่อโอนต่อส่งต่อส่งต่อกันไปแล้วก็สืบไม่ได้ไว้ต้นตอมันคือใคร
ค่ะ ค่ะ
เนี่ยครับ เพราะกฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้แล้วนะครับคุณผู้ชมครับแล้วอย่าได้หลงเป็นเหยื่อของมิจฉาชีพเราเชื่อว่ากฎหมายฉบับนี้จะเป็นกฎหมายที่จัดการกับมิจฉาชีพหลอกลวงออนไลน์ได้ไม่มากก็น้อยแต่ว่าดีขึ้นกว่าเดิมอย่างแน่นอน
ใช่เพราะว่าก่อนหน้านี้เนี่ยแก้ไม่ได้โอนไปแล้วนี่ก็คือมันหายไปเลยถูกไหม
อืม
เออเราก็ไม่สามารถไปอายัดได้ทันทีแต่จริงๆมันก็ควรจะมีระบบแบบนี้เนี่ยแหละ
ครับ
เออที่จะช่วยป้องกันเราด้วยเพราะว่า
เพราะฉะนั้นซื้อของไม่ได้ของ แจ้งเลย
เออ
อายัดบัญชีทันทีเลย
ไม่ได้แจ้งเจ๊ฝนนะแจ้งตำรวจนะ
อ่า เราสั่งซื้อของได้ไม่โอนมาให้
เออไม่ต้องปก
สั่งซื้อโน้ตบุ๊กได้เขียงมางี้หลอกไหมหลอกไหม
อุ้ย กัน
อายัดบัญชีให้หมดอายัดบัญชีก่อนแล้วไปแจ้งความแล้วตำรวจต้องสอบแล้วกฎหมายฉบับนี้ว่าตำรวจต้องสอบภายในเจ็ดวันตำรวจรับแจ้งไว้เฉยๆแล้วไม่ทำอะไรเลยได้ไหม
โอ้ ละเลยอ่ะ
นั่นล่ะครับมีปัญหาเลย
มีความผิดไหม
มีสิ
โอ้
เพราะว่าธุรกรรมนั้นมันจะถูกอายัดอยู่ชั่วคราวถ้าตำรวจรับไปแล้วไม่สอบภายในเจ็ดวันเนี่ยเขาปล่อยบัญชีนะแล้วเกิดขึ้นมาปั๊บอ้าวอ้าวคุณเปิดปล่อยบัญชีได้ไงเอาตำรวจไม่ทำคดีอ้าว
อืม คุณโทรคุณรับแจ้งแล้วนี่ทำไมละเลยล่ะเออ
เจอหนึ่งห้าเจ็ด ใช่ ตำรวจเพราะตรงนั้น ผู้กำกับต้อง ผู้กำกับสอบสวนผู้กำกับโรงพักต้องเอากฎหมายฉบับนี้ให้กับพนักงานสอบสวนประจำทุกโรงพัก
คือต้องเป็นที่รู้กันถือปฏิบัตินับตั้งแต่วันนี้
นะต้องถือเป็นปฏิบัติว่ากฎหมายเขียนว่ายังไงท่านมีเวลาเจ็ดวันที่จะดำเนินการ
ใช่
และการแจ้งความออนไลน์ก็ถือว่าชอบด้วยกฎหมายฉบับนี้แล้ว
อืม
แล้วฝากธนาคารทุกธนาคารว่าเวลาคนถูกหลอกและโทรไปเนี่ยกรุณารับสายทันที
อืม
ขอโทษไหมคะสายไม่ว่างเนี่ยค่อยโทรมาใหม่สายเน้นอย่างนี้ไม่ได้นะ
โอ้ยเสียง <laughs> ฟังแล้วแบบไม่อยากโทรเลย
นะ ขณะนี้ระบบของเราเนี่ยมีผู้ติดต่อมาเป็นจำนวนมาก
อะไรนะคะไม่ได้ยินเลย
เพราะฉะนั้นให้โทรมาใหม่นะคะอย่างเงี้ยนะเอออย่างนี้ไม่ได้นะสถาบันการเงินนะ
พี่หนอวันนี้เป็นทั้งเป็นข้อสังเกตแทนคุณผู้ชมนิดนึงแล้วกรณีแจ้งความเนี่ยเราควรไปแจ้งที่สอนอดีกว่าไหมเพราะว่าถ้าเราแจ้งผ่านออนไลน์ตำรวจบอกว่าอ้าวเขาไม่ได้ทำคดี
ไม่ได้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 ชอบด้วยกฎหมายฉบับนี้หลักฐานมันมีเนี่ย
แล้วเราโทรไปอ่ะ
โทรไปก็เหมือนกัน
มันมี record เสียงเหรอ
ก็เราก็บันทึกเองก็ได้ตำรวจก็รับแจ้งแล้วเอาว่าเอาว่าปฏิเสธความจริงข้อนี้ไม่ได้มันมีหลักฐานการโทร
เออ โอเค
นะพอตรวจสอบกันจริงขึ้นมาเนี่ยมันหลักฐานการโทรว่าข้าพเจ้าโทรจากเบอร์นี้ไปที่เบอร์นี้คุยกับเจ้าหน้าที่แล้วทุกครั้งที่โทรไปหาตำรวจเนี่ยนะคุยกับตำรวจให้ถามชื่อถามยศ
เบอร์ย้อนหลัง นามสกุลยศ
ถามชื่อถามยศเสียด้วย
ขอโทษนะคะตอนนี้เรากำลังประสานงานกับเจ้าหน้าที่ตำรวจท่านไหนคะ
แล้วก็จดบันทึกไว้ด้วย อ่าแล้วก็โทรไปปั๊บเนี่ยกดบันทึกไว้เลยทุกอย่างให้มีหลักฐาน
อืม มันมันบันทึกได้
ทำต่อไปนี้ให้มีหลักฐาน
อืมอืมอืม
นะเข้าใจตามนี้นะกฎหมายฉบับนี้มีผลบังคับใช้แล้วเป็นพระราชกำหนดช้าไม่ได้ออกกฎหมายก็ไม่ทันเป็นพรบนะ